พี่จะเอามาเกรียนห้องไฮไลท์ไอแม็กไอแม็กไม่ stream อยู่นะเยสเยสดูดูคอดูคอโยกคอด้วยโยกคอด้วยอยาก act อะดูดิเอาดิไอแม็กมึงโดนกูแน่คนดูพวกมึงอะโดนกูแน่ไอแม็กกูจะอัดตัวให้
เดี๋ยว
ลองปองไป
ยับเลยพี่ถอยพี่ถอย
ได้นะ
ไม่เอาพี่ต้องปองมาพี่ต้องปองต้องปองต้องต้องปองยิงไม่เป็น
ถอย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  ล่วงล่วง
ดีมารักน้องอุ้มดีกว่านะ รักพี่อะดี
ให้พี่จับพี่จับได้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 เอาแล้วพี่
โอเคครับพี่ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆตัวทุกๆตนและทุกๆวิญญาณกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่ในช่อง Then Ta เป็นอีกเช่นเคยอาฮิฮิฮิวันนี้ไม่ต้องแปลกใจทำไมมาอยู่หน้านี้นะวันนี้พี่มาเกียนไอแม็กโดยการพี่เอารหัสใหม่ที่พี่ซื้อต่อเพื่อนพี่มามาเกียนนะครับนี่ นะ พี่จะเอามาเกียนห้องไฮไลท์ไอแม็กไอแม็กไม่ stream อยู่นะเฮ้ยไอคิวก็มาว่ะ นี่ครับเราไปดูไอแม็กกันก่อนดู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 ไอแม็ก
ขอบคุณมากครับไม่มีเคยส่งดาวให้พี่เลยตอนนี้ขอบคุณมากจริงๆเลย
โอ้โหมันจะแอคอะไรนักหนาวะ โดยพี่มีมีขบวนการเป็นไอโต้นะครับน้องโต้จะมาช่วยพี่ในการแบบลุมยิงคนนะโต้ทักทายหน่อย
โอเคครับก็อยู่กับผมหมักโตลูจุกกลูนะ
<laughs> บาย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 เดี๋ยวดู stream มันก่อน
โอเคครับวันนี้ก็ปิดกันนะครับทานมาเราโอเค
เดี๋ยวพี่เชิญด้วยพี่
เชิญอะไรล่ะพี่เล่นรหัสใหม่เข้าเองเข้าเองเข้าเองของของพี่อยู่เบอร์หกนะโต้พี่อยู่เบอร์หกนะ
ครับ
พี่รหัสอะไรพี่รหัสอะไร
รหัสหนึ่งหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอาดิไอแม็กมึงโดนกูแน่คนดูพวกมึงอ่ะโดนกูแน่ไอแม็กกูจะอัดตัวให้ยับเลย
ลองปองไป
เฮ้เฮ้เฮ้ แอ เฮ้เฮ้เฮ้ เยสเยสดูดูคอดูคอโยกคอด้วยโยกคอด้วยอยาก act อ่ะดูดิ
เดี๋ยวโด
เอ๊ะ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 
แสกแสกกลางนะแสกกลางแบบนี้ด้วยถ้ามาแถวบ้านกูกูจะฟันให้หัวแบะเลย คอมเมนต์อะไรดีวะ
ไปละเฮ้ยใจเย็นรอรอเล่นกันก่อน ไม่รักพี่แม็กเอาจบแล้ว
พี่รักเองนะน้องรักให้กำลังใจมันหน่อย
ท้อหน้าท้อหน้าจริงๆ
โอเคนะครับ
ลงไหนดีพี่
ขับรถป่ะพี่ขับรถป่ะ
ระหว่างนี้ ระหว่างรอ iMac กดนะครับพี่ก็จะขอตัดภาพไปที่ในเกมครับรอไปดูในเกมกันเลยนะครับไป
ไปก็ประมาณสามสิบวอลอะไรประมาณนี้
อ๋อนี่นี่อ่านดูอ่านดู
เขากูหิวหิวไปไปแอปอันนี้ไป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 ติดตามไม่ได้นะครับเฟซอะเฟซไปติดตามไม่ได้นะ
พี่พี่เดี๋ยวพี่ระเบิดพี่พี่ระเบิดพี่ยัด พี่ถอยพี่ถอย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 
ไม่เอาพี่ต้องปองมาพี่ ต้องปองต้องปองต้องต้องปองยิงไม่เป็น
ล่วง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 
คนชื่อธนากรเกิน
ไอพี่พี่มันมาดูเองแล้วพี่พี่มันมาดูเองแล้วอย่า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 
พี่มีคนร้องพี่มีคนร้องมีคนร้องบอกว่าคนชื่อธนากรนะ
มีคนร้องมีคนร้อง ไอโต้โต้ดูไว้นะว่าไอแม็กมาดูตัวตัวไอพี่ยัง
ดูไว้ดูไว้
ไม่ต้องติดตามหรออะไรอะ
ดูแล้วพี่ดูแล้ว
ติดตามดิเฮ้ย
แอคแอคเลยแอคเลยแอคเลย
รักใครไม่ดีมารักน้องอุ้มดีกว่านะหรอ
แอคเลย
<laughs>
รักพี่อะดีสุดแล้วจริงๆสาระ
ดูดูเขย่าขาด้วย อ่ะเดะอ่ะเดะอ่ะเดะ
ตอนนี้เหลือวงสุดท้ายโอ้โหแล้วลูกแคมด้วยก็มาว่ะ เพื่ออะไรนี่ จังหวะนี้เปิดไปตั้งไอวอครับตั้งไอวอครับ P S R U O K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 
มันอยู่บีมามันอยู่บีมามันอยู่บีมา
ปองพี่เต็มเลยตรงปอง
เฮ้ย
มันอยู่หน้า มันอยู่บีมา
พักเที่ยงต้องกินข้าว
ตรงปองเต็มเลยตรงปองเต็มเลย
ไปไปพี่ไปเร็วพี่ไปเร็ว
แล้วอะไรต่อ อยากเล่นกับพี่อ่ะอยากเล่นกับพี่ก็ต้องรอก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดเล่นกับคนดู
ไปพี่
สี่สี่เล่นเล่นกับคนดู
บีมาบีมาบีมา
อะไรนะเอา คนที่ได้ที่ห้ามันเกียนไหนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าคนนี้เหรอ
สุดว่ะพี่
ไม่ใช่หรือเปล่า กูเอออะไรของกูวะนี่
มันจะว่า
อ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วตอนเนี้ยตาลายตาตาลายมา
มันจะว่าพี่เกียนมันจะว่าพี่เกียนว่ะเฮ้ยมันจะว่าพี่เกียน
เฮ้ยจังหวะนี้ครับ เอส จี อสูนี่มาทุกวันนะครับห้ามเกียนนะครับอย่าให้รู้ว่าเกียนนะถ้าเกียนคือพี่แม่เล่นถาวรนะครับผมพี่เห็นมาเล่นทุกวันเลย ยิง ตั้งกระโดดยิงตั้งเอาเอายิงพื้นเอายิงยิงไส้เดือน
พี่อัดตัวไปอีกตัวหนึ่ง
เลขห้องอะไรครับรอแป๊บนึงครับ
มาเลยพี่มาเลยปองปองยิงเต็มเลยปองยิงเต็มเลย
เออพี่พี่ไปโยนระเบิดใส่มันพี่ตามผมมาพี่
ไอพี่แม็กมินจองโอเคแม็กกับมินนี่มันยังเข้านะ
เฮ้ย ไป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 
แบบเข้าออกเข้าออกเอ้ยใจเย็น หมายถึง
ตรงปองเต็มเลยตรงปองเต็มเลย
เอามันเลยพี่
หมายถึงอะไร แต่ไม่ใช่เรื่องแบบไม่ดีนะอย่าคิดเยอะ ว่าจะหยอกว่าไก่แล้วจะโดเนท โดเนทให้แต่โดนด่าเพราะอันนี้ก็ไม่เอา
เฮ้ยพี่ระเบิดใส่ผมทำไม
โทษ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 
หนึ่งร้อยสามสิบสองวอให้คนอื่นดีกว่าไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับผม มาด่าไก่อันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ พี่พี่ไม่ได้ด่าพี่ไม่ได้พูดหยาบนะกับ
เอ้าผมโดนยิงแตกเลยพี่
ใครยิงเองใครยิงเองพี่
กับคนดูจริงๆก็ดูเดี๋ยวพี่ไม่ได้ค่อยด่านะ
เอจีพี่
ถ้าไม่มีคนมาด่าพี่ก่อนเพราะใน stream ไม่ไม่มีใครด่าพี่นะ
เฮ้ยมาแตกว่ะ
ยิงหัวว่ะ กูจะมาดราม่าทำไมนี่โหล แล้วแล้วแต่น้องนะครับถ้าน้องอยากให้จริงๆก็สนับสนุนค่าบัตรสร้างห้องได้นะไป donate วอลนะ จะได้ส่งดาวก็ได้นะครับใครจะส่งดาวส่ง wallet ก็ได้นะ
มันยิงกันอยู่ไอ้สองตัวนั้นอ่ะ
ยิง ยิง
เฮ้ยมันยิงตัวพี่ว่ะมันอัดตัวพี่ว่ะเฮ้ย
ยิง เย่ยิงหัว ยี่สิบแปด เอ้ยยี่สิบแปดมันตึงเลยแล้วเขาคอยยิงกันอยู่มันอยู่
เอ้า
พี่ครับผมกินสามสิบหกตัวต้องทำไงครับ
เล่นน้อง
หาเชือกนะผูกคอตายเลยน้องพี่เชือก หยอกหยอกหยอกแค่แก้หมดครับทุกทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางออกครับผม ดูเลขสิบสองแป๊บนึงครับผม แต่ผมผิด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  เมื่อไหร่คนดูช่องพี่จะถึงสามสิบคนสักทียี่สิบคนตลอดเลยยี่สิบคนนะแล้วก็ไปสิบกว่าแล้วก็ยี่สิบแล้วก็สิบกว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงสามสิบคนเอา
เนี่ยว่า
เอาดิเอาดิกับ Then Ta นะกับ Then Ta นะ
ใครคิวเยอะสุดครับใครใครก็ได้มารักน้อง ทำตัวน่ารักก็มีคนรักเลย
เฮ้ยอันนี้เสือกว่ะเฮ้ยทำไมช่องไอ้แม็กเล่นอย่างงี้วะ
ลองมองดูใจก็มีกอง แหวนเพชรนาฬิกา แม่ ดีใช่ครับ
ไอพี่ชอบพี่แม็กมีมีมีพี่แม็กเต็มเลย แบบว่าหนึ่งว่าสองอะไรเงี้ย
ไอ้ว่าคนเราแย่มา เพราะว่าพี่ชอบที่นิสัยมากกว่าพี่ไม่ดูหรอกอย่างอื่นอ่ะ นิสัยดีอ่ะเข้ากับพี่ได้อ่ะ
ไอ้แม็กทำไมไม่มาจับภาพที่ตัวพี่มั่งเลยวะ
พี่ไม่ดูคนที่หน้าตานะ ไม่ดูที่รูปร่างนะด้วย ถ้านิสัยดีอะไรก็ชอบ
ให้ผมพิมพ์ให้ครับพี่พิมพ์ให้พิมพ์ให้ เบอร์สี่สิบออสอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ตายแล้วนี่ เออกูปวดสมอง
ไปละเข้าวงละ
คือในเกมจริงอะเกมเหรอใช่
พี่ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลพี่
เขาตายไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมีคนอัดตัวพี่ว่ะ
ว่าไง ให้พี่จับพี่จับเรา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 เอาแล้วพี่
มันยังไม่จับพี่เลย
นี่ไงแบบดูแล้วเดี๋ยวดูดูดูเรื่องดูเรื่องดูอยู่ นี่ไงพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วจับแล้วจับแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อืม พี่เทนหรือเปล่า พี่เทนนี่
เฮ้ยสงสัยว่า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 
ใช่ปะ พี่เทนหรือเปล่า
พี่เทนหรือเปล่านี่
ไอดีสำรองพี่เทนอะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไอดีสำรองพี่เทนแน่เลยตัวเนี้ย ใช่ป่าวะ
เฮ้ยพี่พี่จำเออเออหน่อยเออเออหน่อยเออเออหน่อยพี่เออเออหน่อย
พี่ผมเพิ่งมาโอเคครับกดหัวใจพี่ด้วย
พี่เทนหรือเปล่าพี่เทนหรือเปล่า
อืม
เออ
ไอดีสำรองพี่เทนหรือเปล่า เหมือนเลยจริงเหมือนไอดีสำรองเลยอยากเป็นแบบพี่ต้องทำไงบอก มาดู stream พี่ทุกวันเนี่ย ใช่ใช่ อืมอืม พี่เทนแหละ พี่เทนเขาเพิ่งซื้อรหัสมาอีกรหัสเนาะแต่งตัวแบบนี้เลย สร้างห้องอีกไหมสร้างครับ
มันรู้ได้ไงบอกว่าเป็นพี่เฮ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเล่นเกมเกิน
รหัสลองพี่รหัสลองอะไรไม่รู้
กูจะไม่ให้เล่นด้วยนี่ใครวะ
เกียร์เลยเกียร์เลยเกียร์เลย
ไม่แต่พี่เทนไม่เล่นนะ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยยิงสลัวเลย
สงสัยแล้วสงสัยแล้วร้องแล้วพี่ร้องแล้ว
ห้องอะไร เดี๋ยวแล้วมันเดี๋ยวเออพี่เทนพี่เทนสเต็ปเล่นแบบพี่เทนเลย ตั้งนี่ไงว่าแล้ว
สองนัดเลยสองนัดเลย
พี่เทนแหละ รักรักรักนะใคร ไอพี่ไหมรักเหมือนกันครับผม ใครรักพี่รักคนนั้นแหละเอาจริงๆผมโดยคนนี้อะไรผมโดยได้ยิงครับเล่น ทุกคนช่วยกดหัวใจ แตก
เอ้า ไอ้เหี้ย เล่น เอ็ม เจ็ด ด้วยดูดิ ดูดิ กูกด report เลย อันนี้เล่น เอ็ม เจ็ด นะ อะไรเฮ้ย
โดน เอ็ม เจ็ดเก้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลยใครวะ
ดูดิ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่เกรียนใครวะ
ใช่พี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ อะไรอ่ะ
เกียร์นะ
โคตรเกรียนอ่ะทุกคน คืออะไรอ่ะ เอ็ม เจ็ดเก้า อ่ะทุกคนดูดิ โอ้ โตบอกดิ ไอโตบอกดิ แบนมันออกเลยเล่น เอ็ม เจ็ด แบนมันออกเลย โต
บอกแล้วพี่บอกแล้วบอกแล้ว
พิมพ์ไปเลยพิมพ์ไปเลย
แบนเลยแบนเลย
เออ ดูดิ ดูดิ โคตรเหี้ย ดูดิ เฮ้ย โอ้ เอ็ม เจ็ดเก้า เด็กช่อง iMac นี่ดีจริงๆ
เก้ามาเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า
<laughs> ดูดิ ดูดิ มันเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า
เอามาเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า คุณดู อะไรบ้านป้ามึงเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า เหรอน้องมึงเออมาดิ
เออ
เออมาดิเล่น เอ็ม โอ้ตายตายกลัวตายน่ะกลัวตายน่ะ
เอา เอ็มเจ็ดเก้า ยิงกูแตกอีกแม่ง โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลัวตายอ่าโดนตัวเองโดนตัวเอง
โอ้
เอาดิเอาดิเอาดิ ตายคู่ตายคู่เป็นไงอ่ะตายคู่อันนี้ชิวเลยอันนี้ชิวเลย
โอ้โห
โคตรเหี้ย
เออ เหี้ยเกิน โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
แล้วก็ฝาก ก็ก็อย่าลืมกดไลค์เพจบักโตโนวัน
อย่าลืมกดไลค์เพจบักโต้หน้าโง่ได้ให้โต้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อาจารย์
ยก
ฉันอาจจะร้ายในสายตาเธอ และก็อาจเป็นคนสุดท้ายที่ได้ใจและแรงเบอร์ได้โปรดช่วยหันมองหน่อย แต่อย่ามองบ่อยๆเธอเริ่มช้างมองลอย ใจฉันลอยล่องไปก็อาจจะร้ายนั้นฉันยอมรับ